การตั้งค่า permission ของ QNAP นะครับ ซึ่งการตั้งค่ามันจะมีหลายระดับนะครับ จะเป็นแบบ Basic Advanced แล้วก็ใช้ของ Windows Advanced Permission นะครับ อันนี้เรามาลองเป็นแบบ Basic ก่อน เราไปที่ Share Folder ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะอยู่ภายในนี้ก็ได้นะครับ ผมทำ shortcut ไว้ตรงนี้ สร้าง shortcut แล้วก็เลยเห็นข้างหน้านะครับ ไปที่ Folder Permission ตรงนี้นะครับ ผมสร้างชื่อแชร์ละกัน ชื่อแชร์ตามนี้เลย แล้วแต่จะตั้งชื่ออะไรนะครับ ให้มันสื่อนะครับ ผมก็จะให้ permission เป็น user ตอนนี้ผม user เป็นชื่อ QNAP login QNAP นะครับ แล้วก็ finish ไปเลย พอดีผมล็อกอินไปแล้วเมื่อกี้เป็นเครื่อง Join Domain ผมก็เลยต้องใส่สิทธิ์ของของโดเมนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นถ้าผมใส่สิทธิ์อย่างเงี้ย เพราะว่าเมื่อกี้ผมล็อกอินไปแล้วนะครับ ผมจะใส่ชื่อแล้ว สมมติว่าผมจะใส่ชื่อ QNAP มันจะขึ้นว่ามี multiple connection ก็คือเมื่อกี้ผมผมตั้งชื่อแบบนี้เหมือนกันล็อกอินด้วย user อื่นแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ผมล็อกอินด้วย user นี้นะครับไม่งั้นผมต้อง restart เครื่องนะครับ ถึงจะหาย ตอนนี้ผมทำ lab VMware ไว้จะ restart มันลำบาก ผมก็เลยลองจะต้องใช้ user ที่ผม add เอล็อกล็อกอินเมื่อกี้แหละ ผมล็อกอินด้วยแอดมินนะครับ แล้วก็ apply ไปอ่าตรงนี้นะครับ อันนี้คือการการให้สิทธิ์นะครับ การให้สิทธิ์ตรงนี้นะครับ ไปที่รูปมือตรงกลางนี่แหละ ให้สิทธิ์นะครับ จะให้สิทธิ์ local add local user ก็ได้ การสร้าง user ก็ไปสร้างตรงนี้นะครับอ่า local user ผมมีสองตัวนี่แหละนะครับ จะสร้าง user อ่าตรงนี้ก็ใส่ไปเลยนะครับ username password อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ของผมเครื่องนี้ผมจอยโดเมนไว้นะครับอ่าซึ่งผมไปจอยก็คือตรงนี้ ผมจอยโดเมน อ่า อันนี้ผมจอยโดเมนชื่อ เอ ดี Lab นะครับ อ่า เราไปมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้อ่าเป็นแบบ basic นะครับ basic มีแค่นี้นะครับ สมมติว่าเราไปที่ Windows นะครับ ชื่อแชร์ตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมจะตั้งแบบ permission ให้มันลึกๆหน่อยนะครับ อ่า อาจจะเป็นตั้ง inherit อย่างนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ ตั้งชื่อเซลล์ อ่า เป็นแผนกเซลล์นะครับ โอเค ผมจะเอา ผมจะใส่ advanced permission อ่า นี่วัดเป็น modify อ่า อย่างนี้ผมไม่สามารถที่จะใส่ใน Windows อย่างนี้ได้นะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็น อ่า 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 ชื่ออื่น อ่า นิวัฒน์สร้างตรงนี้ได้ไหม แล้วก็นิวัฒน์ให้เป็นแค่ read only นะครับ อ่า ผมลอง refresh ดู นิวัฒน์ไม่มีนะครับ ผมจะใส่ในนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าผม อ่า enable แบบ แบบอันนี้ อ่า แบบ อ่า basic นะครับ อ่า แต่ผมมาใส่ในนี้ได้นะครับ ก็คือผมต้องมาใส่ อ่า user ในนี้นะครับ เนี่ยนิวัฒน์แล้วก็ apply ไปนะครับนิวัฒน์ไม่มีซะด้วยนิวัฒน์ Permission นิวัฒน์ ได้แล้วก็ไปที่ไปที่ตรงนี้นะครับ มีไหมนิวัฒน์ เพิ่ม permission ก็ไม่นี้นี่ก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน ในนี้ว่ามีนิวัฒน์ไหมเอา refresh ให้มันหน่อย นิวัฒน์มีแล้วทำไมในนี้ไม่มี ลองดูซินิวัฒน์ได้ไหมอ่านิวัฒน์ได้ได้ฟูลนะครับ แต่จะไม่เห็น ไม่เห็นในนี้นะครับ ในนี้มองไม่เห็น ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นที่เป็น everyone หรือเปล่าไม่แน่ใจ ทีนี้อ่าถ้าเราเปิดต้องการเปิดแบบ Advanced Feature นะครับ เราต้องไปเปิดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กอันนี้สำหรับ Windows นะครับ เราต้องการที่เป็นถ้าเราติ๊กตรงนี้อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะ apply ดูตรงนี้ใช้เวลานิดนึงนะครับอ่า apply นะครับอ่าผม apply ตรงนี้แล้วนะครับ มันจะมี Advanced Feature ละ แต่ว่ามันจะสั่งทำให้ inherit ไม่ inherit ไม่ได้นะครับ จะปิดและเปิด inherit ไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็แต่ใส่ใส่ชื่อนิวัฒน์ได้ละในนี้ อ่านิวัฒน์มาแล้วเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้จะเห็นนิวัฒน์ในนี้ละนะครับ อ่านิวัฒน์มาละ ทีนี้เราจะเราสมมติจะลบลบลบ everyone ลบ everyone ในนี้ ออกนะครับ ออกนะครับ มันไม่ยอมออกนะครับ เนี่ยจะสั่ง inherit disable inherit ก็ไม่ได้นะครับ เนี่ย แล้วก็จะให้นิวัฒน์เป็น modify read only อ่าถ้าเป็นอ่านิวัฒน์เป็น modify นะครับ มันจะ เดี๋ยวนะครับ ดูเป็น modify ไหมนิวัฒน์ก็ยังเป็น full นะครับ ถ้าเป็น read only ได้ไหมอ่าถ้า read only ได้นะครับ แต่ถ้าติ๊กนิวัฒน์เป็น modify เมื่อไหร่นะครับ มันจะมองเป็นมันมันจะมองเป็น full ทันทีนะครับ ตรงนี้จะมองเป็น full นะครับ วิธีแก้ก็คือเราไปเปิด เอ ซี แอล ตรงนี้ด้วยนะครับ ถึงจะแก้ไขได้นะครับอ่าไปเปิดตรงนี้ Apply จะใช้เวลานิดนึงนะครับ ระหว่าง Apply เนี่ยถ้า user ทำงานอยู่ไม่ควรที่จะ apply ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะไม่สามารถเข้า share folder ได้นะครับยกตัวอย่างเนี่ยตรงนี้ ผมไม่สามารถเข้าละหมุนติ้วๆละไม่สามารถเข้านะครับ ตอนที่ตอนที่มัน apply หลังจากที่ผม apply เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมมาเข้าโฟลเดอร์ละนะครับ ตรงนี้ผมลองเปลี่ยน permission นะครับผมเอา everyone ออกนะครับเอา everyone ออก อันนี้ everyone ออกแล้วนะครับ ทีนี้ผม inherit อ่ามันก็มา disable inherit นะครับ นิดนึงนะครับ ตรงนี้ inherit นะครับ ผม disable inherit ตรงนี้ถ้าเลือกข้อข้างล่างเนี่ย มันจะ remove permission เหมือน reset คุณต้อง add permission ใหม่หมดเลยที่คุณ add ตรงนี้มันหายหมดนะครับ เราไป convert ดีกว่านะครับ convert permission เดิมยังอยู่นะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ แล้วก็ไปที่ advanced นะครับ สมมุติว่าผมจะเอานิวัตให้เป็นแค่ modify นะครับ อ่า เป็นแค่ modify ตรงนี้นิวัตก็เป็น modify ละ อืม เป็น modify ละ ทีนี้ผมจะให้นิวัตบอกว่าสามารถลบ sub folder ได้ด้วย ผมก็ต้องมาใส่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น special ละ แล้วก็ไปดูว่านิวัตมีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับ เราก็ไปที่ effective ตรงนี้ นิวัตนะครับ ดูสิทธิ์ของนิวัตนะครับ ทดสอบสิทธิ์ว่าเขาได้สิทธิ์อะไรบ้าง อ่า ตรงนี้นิวัตได้ full เลยนะครับ ได้ full control นะครับ อ่านิวัตไม่สามารถเปลี่ยน แต่ไม่สามารถเปลี่ยน permission ได้นะครับ ไม่สามารถ take owner ได้นะครับดูนิวัตใหม่ เขาได้สิทธิ์อะไรบ้าง อ่านิวัตได้ change owner ด้วย อันนี้ไม่ถูกต้อง นิวัตควรแค่เป็นอ่าควรจะเป็นแค่นี้ นิวัตนิวัตควรจะได้แค่แค่ modify เราไปดูสิทธิ์ของนิวัตอ่าทำไมนิวัตได้ยังเป็น full control Disable inherit แล้วนิวัฒน์แค่ตรงนี้ Replace all สิ นี้น่าจะผิดนะครับ เดี๋ยวต้องเอานิวัฒน์ออกก่อน เอ่อ ไปดูที่นิวัฒน์ตรงนี้ นิวัฒน์มี อ๋อ ตรงนี้นิวัฒน์เป็น full control นะครับ มันต้องเอานิวัฒน์ตรงนี้ออก อ่า เอา everyone full ออกนะครับ everyone full ออก แล้วก็นิวัฒน์เป็นไม่ใช่ full เป็นแค่ modify แล้วก็แค่ได้แค่นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูข้างใน effective นิวัฒน์นิวัฒน์ยังเป็น full control take owner ได้หมด ลองนิวัฒน์ให้เป็นแค่นี้ อ๋อ Domain User ตรงนี้ Domain User Remove Domain User ตรงนี้ มี Domain User ไหม ไม่มี อ่า ทีนี้เรามาดูว่านิวัฒน์ยังเป็น full ไหม อ่า นิวัฒน์ก็ไม่เป็น full แล้ว เมื่อกี้มันมีคำว่า domain user นะครับ มันก็เลย อ่า เพราะนิวัฒน์อยู่ใน domain user ที่เป็นสมาชิกของ domain user เหมือนกันนะครับ นิวัฒน์ตอนนี้ก็ อ่า ก็ได้ permission อ่า ตามที่เรากำหนดได้แล้วนะครับ <coughs> ข้อสำคัญก็คือถ้าเปิด อ่า Windows Advanced Permission ต้องเปิดคู่อย่างเงี้ยนะครับ มันถึงกำหนด อ่า สิทธิ์ใน Windows ลึกๆได้นะครับ ตรงนี้นะครับ สิทธิ์ อ่า จะ enable inherit ไม่ inherit นะครับ จะลบ all user นิวัฒน์ให้เป็น สามารถลบตรงนี้ได้ write ตรงนี้ create folder ได้อย่างเงี้ยปึ๊บ อ่า ต้องระวังว่าสมาชิก Domain User ต้องเอาออก ต้องดูในนี้ให้ดีนะครับ ไม่งั้นมีโอกาสเกิดผิดพลาดดูนิวัฒน์นะครับ นิวัฒน์ทำอะไรได้บ้าง อ่า ตรงนี้ครับที่เราตรงตรงกับแล้วเขาไม่เปลี่ยนเปลี่ยนอ่า permission ไม่ได้นะครับ แล้วก็ take owner ไม่ได้ แล้วก็นอกนั้นเขาทำได้หมดนะครับ อันนี้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะทำนะครับ อันนี้คือ Windows อ่า Share Permission ของของ QNAP กับ Windows นะครับ สามารถไปประยุกต์ได้